อ่าตอนนี้ก็มีการต้อนรับ จากสาวอินโด นี่ก็บริเวณที่รับผู้โดยสารนะครับ
Local Bahasa. <laughs> Selamat siang. Um, welcome to Bali, a small island but very warm. I'm sure, yeah? Okay. Enough picture here in Bali. Yeah, uh, actually the nature is similar with uh, your country, but we have in between also like two, yeah,
มหาบารตะ
made of uh, beton, yeah. Uh, it is, uh, and uh, around this area we have also some uh, nineteen forty-six, yeah. Enjoy also some uh, flowers, yeah. At least we need the green lung. Yeah, and we have enough uh, hotel for you. In front of us, there is also another statue, and on the, our right side, yeah. Uh, then after dinner, maybe you will do some shopping. Uh, with the uh, normal visitors, we give the them uh, more.
ก็เข้าร้านอาหาร มื้อกลางวันมื้อแรก หัวหน้าทัวร์การันตีเรื่องอาหารอยู่แล้ว
มื้อนี้ยังไงก็ต้องอร่อยเพราะทุกคนหิว
เดอะพาเลซ ร้านอาหารที่เราจะ อันนี้ก็เป็นซุปหรือต้มยำ
ซุปหมูมั้งน่าจะเป็นหมู
อันนี้ร้านอาหารจีน
อ่าใช่
อ่า น่าจะเป็น แกง บาหลี เป็นปลาชุบแป้งไก่ไก่ กุ้งกุ้งอินโด ตัวแบบนี้
ไม่น่าจะเต้าหู้ น่าจะเป็นไก่อบมะ
อ่า นี่ก็เป็นรถตู้ นะครับ Open Air ครับ
อร่อยอุ้ยอร่อยจริงหรือเปล่าอ่ะจริงวะไม่จริง นะคะ ก็จะ เป็นอาหารสไตล์จีนแต่ว่า หนุ่มหล่อของเรานี่เอง
อ่าสวัสดีครับ ไม่ได้นอนมาเมื่อคืน ขอบคุณพระที่ขอให้ร่ำรวยต่อไป ชื่อบอยนะครับแต่บอย ของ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 เบอร์เขาเรียกเขาเรียกสวิตนะครับเป็น
ถึงเกาหลี คิดถึง Discovery แล้วถ้าเกิดคิดถึงคุณบอยล่ะคะ เมาเมาค่ะเมา ค่ะ
เราบอกคนมีโยศาสนาพุทธ
นะคะสามสิบห้าปีแล้วค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆส่วนมากก็จะส่ง มิลาม่านะคะ แล้วก็ส่งโฮเทลทั้งหลายแหล่นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกดนะคะจาก
เออ in trend มากสมัยนี้ต้องมี
เราก็ คณะเราลงมาสู่จุดท่องเที่ยวจุดแรกเป็นบริเวณร้านค้าขายของที่ระลึกต่างๆ ตอนนี้ก็เดินทางสู่ วิหารงูด้านในนะครับ มีร้านค้าดักไว้ก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็มาริมทะเลนะครับ ที่บริเวณวิหารงูนะครับบรรยากาศของ บาหลี ความสวยงามของสถาปัตยกรรมบาหลีนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ บริเวณวิหารนะครับ สวยงามมากครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง
All the, the from this uh, point we go to uh, the end of this cliffs, yeah. From that point you can uh, view the temple is down there. Also very beautiful. Later on we go close.
สวยงามครับตรงนี้บรรยากาศ ของบาหลี ความสวยงามของทะเลนะครับ
น้องปอนไปถ่ายมุมนู้นเต็มเต็ม
ตา ครับก็เป็นบรรยากาศ ริมทะเลนะครับ สวยงามมากที่ บริเวณวิหารงูนะครับ นี่ก็เป็น
And actually we still have problem with uh, this uh, problem with uh, the wave are very strong, okay?
ที่อยู่อาศัยของคนบาหลี
And then the, the most uh, interesting one was Tanah Lot, that means Sea Temple. From the sixth, we have uh, uh, Protestant, we have Catholic, and inside the religions and outside the religions. Inside is most important because some people do not want to go to the temple, but they are nice people. Already read the, uh, the guidebook. Oh, you saw along the way in every Of our house point during meditation, during uh, uh, really marriage, a marriage, and then has family, have family.
ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดต่อไปนะครับ การ ใช้ผ้าผูกเอวและการต้องนุ่งสโลงสำหรับคนที่นุ่งเกงขาสั้นนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้
ใส่พร้อมเลย ไม่ต้องเอาผ้าตลกหรอกเดี๋ยวผ้าผ้าปูที่นอน
เราก็จะเข้าไปดูลิง ไปแล้วครับตอนนี้ก็เดินลงเดินลง ครับตอนนี้ เรามาเจอทะเลแล้วครับ
Some are there. Okay, they are not. Uh,
ครับก็เป็นบริเวณ ศาสนพิธีนะครับที่มีนักท่องเที่ยวมาขึ้นมาชมบรรยากาศ อันนี้ก็อยู่บนเขา รวมถึงวิวทิวทัศน์ ของป่าไม้ต้นไม้ต่างๆ ด้านนี้ก็เยอะนะครับ คน พอสมควร เอาละครับนี่คือหลักฐานของ หมวก มันเอาหมวกไปแล้วครับ
Uh, big uh, what we call uh, shopping area. Uh, what we call uh, also the open theater, amphitheater, shopping, uh, shopping mall, and so on. But all uh,
อันนี้ก็เป็นฉากของ เกาะบาหลีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาไฟ ตอนนี้ก็ จุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่เรากำลังเข้ามานะครับ จำชื่อไม่ได้ พาไปเดินดูพระศิวะ โอ้ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกด้วย จุดชมพระอาทิตย์จุดหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับจุดนี้ แนวของหินที่เป็นแท่งใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ก็จะ เป็นสถานที่ที่ใช้ในเรื่องของการตัดแต่งหินนะครับ เพื่อที่จะ นำไปก่อสร้าง โบราณสถานต่างๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่เกาะบาหลี ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับที่ร้านอาหาร มื้อเย็นวันแรก นะครับ เข้าสู่ด้านในนะครับย่างย่างเผาเผาโกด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  โอ้ ดนตรีมีเล่น ตอนนี้ก็เข้ามาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ เข้ามา อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ใสมากนะครับแล้วก็มี เนาะ เป็นโรงแรมที่เราพัก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโรงแรมที่เราพักครับ มาเข้ามาแล้วครับตอนนี้ เข้าสู่ ครับ เป็น ทางขึ้นชมภายในโรงละคร ลานที่จอดรถ ตอนนี้เราก็มาถึง โรงงานทำผ้าบาติก นี่ก็ขี่กระตุกครับ ที่ เสร็จ ย้อมเทียนเสร็จเรียบร้อย ก็ เข้ามาสู่ร้านขายผ้านะครับ ลายผ้านี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากผ้าไหมเลยที่ ลายของมัดหมี่ เหมือนลายมัดหมี่เราเลย ร้านนะครับร้านที่ขาย ซูเวเนียร์ของที่ระลึก เป็นผ้าบาติก อันนี้ก็เป็นภาพ ที่มาจากผ้าบาติก ภาพศิลปะต่างๆ
Is uh, the lake, Lake Batur. And you see the smoke from the uh, smallest side is uh, left. Yeah. The smallest crater has the smoke. The biggest one has also smoke, but we cannot see because deep enough, hundred meter deep. And we go up to the volcano, it takes two hours on foot. And if you have a look down to the right, it's deep. There was an accident here, a bus come down until six hundred meters. Yeah. That was the, the center of uh, what you
ภูเขาไฟ ตอนนี้ก็ยังมีควันอยู่ นะครับตอนนี้ก็มาถึงมื้อกลางวัน ที่ร้านอาหาร มาแล้ว อาหารอร่อย อันนี้ก็เป็น ภูเขาไฟ What's the name?
Batur.
บาตูน
Mount Batur.
ออนบาตัวนะครับ
And Lake Batur down there.
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เต็มปักซิลิงนะคะ หรือวัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ระหว่างทางเนี่ยจะมี art market นะคะ อีกจุดหนึ่งที่จะแวะอย่างร้านใช่ไหมคะ ร้านนั้นเนี่ยก็คือถ้ามาในโปรแกรมทัวร์นะคะก็มีแต่ว่าต้องเดี๋ยวลองสอบถามราคาดู ปิดเมื่อวานนี้ลองถามคือเขาจะปิดตอนอ๋อห้าทุ่ม อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ราคาเป็นยังไงบ้างเอ่ย นวดเท้าหนึ่งแสน นวดตัวหรือว่าไปดูปลาโลมาอย่างที่หาดโลวีน่าอันนั้นอาจจะเป็นเหมาะสำหรับ incentive trip มากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างสไตล์ขายหน้าร้านเนี่ย เราก็จะเน้นขายไปทางด้านวัฒนธรรมมากกว่านะคะ ไม่อาจอาจจะไม่ ไม่ใช่ขายเป็นแบบทัวร์ฝรั่งที่แบบว่าเน้นว่ายน้ำดำน้ำ
อ่าเราก็มาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเครื่องศิลปะ ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกครับ เป็นเครื่องไม้แกะสลักต่างๆ สวยงามมากครับ
สวยไม่ปัญญาได้แต่ดู ถ่ายไว้ก็ดี
<laughs> ครับ เยอะมากฝีมือประณีต เครื่องไม้ต่างๆ นี่ก็เป็นไดโนเสาร์ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหวาย ต่างๆ ตัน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  ตอนนี้ก็เป็นร้าน นี่ก็มาถึง เป็นวัดแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการ อาบน้ำนะครับที่เรากำลังลงมาตอนนี้